อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นะ จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน แน่นานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ใน หัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
ก็โทรศัพท์แม่ไหม สู้สู้สู้
สวยก่อน
แปลกๆกูว่าบ่แม่นแหละ กูไปถามเจ้าของร้านก็ได้วะ รู้กันนะนี่ อะไร หนูก็ไม่รู้หนูก็เพิ่งรู้ ใช่แล้วเนี่ย
ตอนมาก็ตกใจทำไมมีอันนั้น
เอาใส่ทำไมล่ะ
เออ แล้วแล้วพวกหนูมาก็ไม่เห็น ตกใจใครเอามาตั้ง พอดูดีๆอ้าวแต่พอบอล
เอาร้อน น้ำโค้ก นี่
วันนี้ก็เป็นเหมือนวันพิเศษนะครับผม วันนี้ก็ มีอะไรจะบอก
กูว่าน่ะแปลกๆแล้ว
แม่แอมนะครับ ให้แม่แอมฟังเพลงนี้นะครับ
เห็นไหม ว่าแล้ว มันไม่เคยชวนลูกมา
จารีรารา
เพลงอะไร
จารีรารา จารีรา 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 ราจารี อย่าเขินเวลาได้ยินคำใจใช้ อย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ
เปิดแฟลชทำไม
อย่าฟังทำเป็นไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็น
มีอะไร
ว่าเราเข้าใจกันมานา
รู้แล้วนี่
น ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบา
เริ่มมองละ
ย แต่ม
จะมีอะไรมาอีก
ีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้
สั่งไม่เป็น
วันนี้มีอะไรจะบอก คุณชยชักชยพักตรงนี้นะครับ มาเร็วตังมาเร็วไหน
เลยเหรอ
แม่แม่อยู่ตรงนี้แล้ว มามาฟัง
มา ไม่เขิน
ก็ คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่ เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำที่ใช้หมดความหมาย คงไม่มีอะไรต้องบอ
เลี้ยงดิ
ก ก็คิด อยู่นาน
แมรี่
จะ
เออเลี้ยงพ่อพ่อลงมาแล้ว
หวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของ เรา
พอเรียงมาแล้วพอเรียงมาแล้วพอเรียงมาแล้ว
แตะมือกันเพียง
เออพอเรียงมาแล้ว มีกี่อัน
เบาๆก็รู้กัน
สี่อัน ก็ถือคนละอันเลย
เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวา
มัน มันเรียงมาแล้ว
น แต่รู้ว่ามันอยู่ใน
ก็เมื่อกี้พลอยสลับไง
หัวใจ
ก็เปลี่ยนอันพอไปอันที่สอง
หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น
อันเนี้ยยูอ่ะ อันนี้วิวเอาไว้หนึ่ง
คำที่ใช้หมดความหมาย คงไม่มีอะไร
ถือคนละอัน
ต้องบอก
ก็ใช่
หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำที่ใช้หมดความหมาย
ก็บอกว่าพ่อเลี้ยงมาให้แล้ว
ไม่รู้
คงไม่มีอะไร
ก็ถือคนละอันเลย Will you marry me
ต้องบอ ก ขอบคุณครับ
ปรบมือค่ะ
แม่ไม่มาเหรอ อ๋อ
อย่าบัง ถือ ถือแล้ว นี่ หรือไม่ใช่คำนี้ เดี๋ยว
เก้าอี้
น้องนี่ แม่แม่ไม่แต่งงานแม่ไม่แต่งงาน
แต่งได้ไงแล้วลูกเต็ม
ก็ลูกก็เข้าพิธีแม่
แต่ก็บอกว่าไม่แต่งได้ไงลูก
แต่งไหมแต่งไหม แต่งไหมครับ
ลูกแต่ง เพลงจริงเหรอ
เพลงเกลลี่ใช่เพลงเกลลี่อ่ะเพลงของเกลลี่อ่ะ